สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในพื้นดวงของคนที่เกิดวันอังคารเดือนหนึ่งปีฉลูกัน พื้นดวงของคนที่เกิดวันนี้ ทรัพย์จะได้มาจากการมีโชคมีลาภหรือได้รับมรดก อาชีพที่ทำจะทำให้มีชื่อเสียง ผู้คนนิยมชมชอบ โดยอุปนิสัยส่วนตัวแล้วมีความกล้าแข็งมีความเพียรเป็นหนึ่ง ไม่เป็นสองรองใคร มีรสนิยมสูงรักศักดิ์ศรี แล้วก็มีหน้าที่การงานสามารถที่สร้างฐานะได้มั่นคง ให้ระวังเรื่องของคำพูด ถ้าจะพูดตรงๆเลยก็คือเป็นคนปากเสีย แต่เป็นคนดีชอบช่วยเหลือผู้คน ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุด อยู่ในช่วง เก้าถึงสิบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม และ แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่คราวนี้เรามาดูภาพรวมของทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี มีช่วงอายุเท่าไหร่ ที่ดวงตกต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เริ่มต้นจาก เก้าถึงสิบ ขวบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สามสิบเก้าถึงสี่สิบ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ และ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด ยังไงก็อย่าประมาทกับชีวิต ก็ทำเหตุให้ดี แล้วผลมันก็จะดี ถึงปีไหนที่เราดวงตกหรือว่าเป็นปีชงก็ตาม การทำเหตุให้ดีผลก็ย่อมจะดีตามนะครับ ก็ฝากเอาไว้อยู่กับปัจจุบันมีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ